เฮ้ยได้อยู่น้ำเงินช่องแรกหน่อย โอ้ย แต่เอาเรื่องนะหกร้อยกว่าบาท นี่ผมผมรวมด้วยสี่ร้อยเก้าสิบห้า โอเคครับตอนนี้ยอดยอดรวมหกร้อยกว่าบาทคือ ได้เกินร้อยเปอร์ได้เกินร้อยเท่าของเบ็ดที่เล่นแล้วนะตอนนี้ สวยงามครับสองร้อย อ่า โอเคสวยมา เขียว เขียวมา ได้อยู่ครับนี่ไง เข้ามาจังหวะนี้หกสิบเจ็ดบาทสวย เอ เข้ามาช่องแรกสิ โอ้โห มา เสียดายนึกว่าจะเข้านึกว่าจะเข้า เอ นะ ถ้าเข้า เอ มานี่คือสวยเลยอะนะพอแบบเริ่มมีทุนเริ่มอะไรสักหน่อยแล้วรู้สึกว่า เราสามารถแบบพลิกแพลง
คำเตือนไม่เกรงใจใคร คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหารุนแรงมากเกินกว่าจะรับได้ เช่น การเล่นแล้วหมดตูด เพราะงั้นอาจเกิดความอันตรายต่อผู้ชมได้ ผู้ชมควรจะเพิ่มอายุตัวเองให้มากกว่า สิบแปด ปี ก่อนรับชมด้วย ที่สำคัญกรุณากดไลค์กดแชร์ก่อนเริ่มดูทุกครั้ง จะดีที่สุด For
โอเคสวัสดีครับทุกคนนะครับต่อพบกับผมอีกครั้งหนึงนะฮะกับการเล่นสาวถ้ำอีกแล้วเช่นเคยนะครับก็ เป็นสาวถ้ำทุนสี่สิบบาทเนาะแต่ก่อนจะรับชมคลิปใดๆจากช่องเราแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเราก็ตามนะฮะผมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องนี้แล้วก็คลิปนี้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะวันนี้ทุนสี่สิบบาทนะก็อาจจะดู น่าเบื่อหน่อยแต่ก็จะพยายามเล่นในรูปแบบต่างๆที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อให้คนดูไม่ได้น่าเบื่ออะไรมากมายนะครับผมอ่ะทุนสี่สิบบาทวันนี้นะฮะก็เป็นทุนที่ แหมต้องบอกว่า ในเรื่องอยู่นะ ทุนน้อยๆฮะก็สามประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทเป็นทุนยอดนิยมของคนเล่นปัจจุบันอยู่แล้วนะ ก็เล่นช้าๆฮะเบ็ดบาทค่อยๆไต่ไปแล้วกันนะ โอเคครับไป ไม่มีสูตรฮะเอาจริงไหมไอ้พวกเวลาเรามาทุนน้อยจริงๆอ่ะ เราไม่มีสูตรอะไรหรอกเต็มที่ก็หวังแค่ว่า มันจะไหลแตกๆแล้วเราปรับเบ็ดขึ้นได้อะเออ เรามาทุนสี่สิบบาทเราจะไปแบบเล่นสูตรเบ็ดเบ็ดสองเบ็ดสามมันก็เป็นไปไม่ได้อะทุกคน เล่นปุ๊บก็หมุนแค่ ห้ารอบสิบรอบอย่างเงี้ยเงินหมดอย่างเงี้ยมันก็ เรียกว่าเป็นสูตรไม่ได้ใช่ไหม เพราะงั้นทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปั่นเบ็ดต่ำๆไปก่อนนะครับเข้าฟรี bet หนึ่งมา ฟรี bet หนึ่งขอได้สักหลักห้าสิบถึงร้อยนี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วฮะ ไป ฟึบ ไป ฟึบ สวย ได้อยู่นะ ทำเป็นเล่นไป เกือบร้อยอยู่นะ เกือบร้อยอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป โอเค เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบสามบาท ขาดอีกเจ็ดบาท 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 ปึ๊บ โอเค มาละ น่าจะได้ละ โอเค ครบร้อย ถือว่าตามเป้าครับทุกคน อ่ะ อีกหนึ่งรอบสุดท้ายได้เปล่า อ่า ถือว่าคุ้มฟรีเกมนะ ทำเป็นเล่นไป ถือว่าคุ้มฟรีเกมนะ หนึ่ง เราตีไว้เป็นร้อยเท่านะ หนึ่งบาทร้อยเท่าก็หนึ่งร้อยใช่ไหมล่ะ ถือว่าตามเกณฑ์ฮะ ตามเป้า ตามเป้า ขยับได้หน่อย น่าจะเบ็ดสามไว้อยู่ เข้าฟรีเป้า เข้าฟรีเป้า เฮ้ย มันมีสูตรนี้ทำใช้ได้จริงๆนะ เนี่ย สูตรนี้มันใช้ได้จริงๆนะ ไอ้สูตรปรับ bet ขยับ bet แล้วเข้าฟรีเกมอ่ะ อ่า ได้จริงๆว่ะ ได้จริงๆว่ะ ซุป อือหือ อย่าบอกนะว่า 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 ฟึบ ไป ไหล โอ้โห เฮ้ย ทำไม bet สามมาแล้วดูมันจะจ่ายน้อยกว่า bet หนึ่งบาทวะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว bet บาทนึงยังจ่ายตั้งร้อยนึง bet สามบาทจ่ายมาหกสิบเก้าบาทเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ละมั้ง เดี๋ยวนะ ขยับ bet ขึ้นก่อน ขอเล่น bet สองสัก หมุน bet สองสักสิบรอบนะ แล้วเดี๋ยวขยับไป bet สี่กัน เอ้ยไม่ใช่ ขยับไป bet ห้ากัน ดูสิว่า ขยับขึ้นแล้วมันไม่จ่าย ลองขยับลงดูนะ เนี่ยพอแบบทุนมันเริ่มเยอะหน่อย มันก็จะสามารถแบบพลิกแพลงได้ว่าแบบเราจะเล่นแบบวิธีไหนสูตรไหนได้ลองวิธีของเราได้นะ แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าแบบมาแบบทุนน้อยๆอย่าง bet สี่สิบบาท เอ้ยทุน bet สิบ เอ้ยไม่ใช่ bet สี่สิบ เอ้ยเข้าฟรีมา มาทุนสี่สิบทุนห้าสิบอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะ มันเล่นได้ แต่เพียงแค่ว่า พวกวิธีการเล่นมันก็จะน้อยลงนะครับ ประมาณนี้ เนี่ย อันนี้ผมก็เมื่อกี้ปรับเป็น bet bet สามใช่ไหม bet สามมันไม่จ่ายก็ อ่ะ ในเมื่อปรับ bet ขึ้นไม่ได้ก็ปรับ bet ลงมานะ วิธีในการเล่นมันก็จะหลากหลายขึ้นนะ โอเค สักสองร้อยฮะ ถึงไหม เจมา ยังยัง ยังยัง ยังโอเค สวย ไปฮะ ได้อยู่ได้ยี่สิบแปดบาทเนี่ยใช่ไหมเนี่ยรอบสุดท้าย โอเคครับ โอเคครับมาเคมาเข้ามา สิบสามบาทได้อยู่นะ ได้กับผีดิ โอเค bet สามไม่จ่าย bet สองไม่จ่ายไปฮะ bet ห้าอะ ได้อยู่ ลองขยับลองขยับดูเรื่อยๆฮะได้ไม่ได้ลองขยับดูเดี๋ยวก็รู้ โอเคสวยมา เขียว เขียวมา ได้อยู่ครับนี่ไง เข้ามาจังหวะนี้หกสิบเจ็ดบาทสวย เอเข้ามาช่องแรกสิ โอ้โหเอ้ยมา เสียดายนึกว่าจะเข้านึกว่าจะเข้า A นะ ถ้าเข้า A มานี่คือสวยเลยอะ นะพอแบบเริ่มมีทุนเริ่มอะไรสักหน่อยแล้วรู้สึกว่าเราสามารถแบบพลิกแพลงเล่นได้เยอะ ปึ๊บ นี่ไงชมพูเข้าสวยครับร้อยสิบสองบาทสวยเจเข้า โอ้ย scatter ตัวเดียว แค่ตัวเดียวจริงๆอัดแค่ตัวเดียวจริงๆ โอเค bet สี่สิบเอ้ยจะพูดแต่ bet สี่สิบอีกละเอ้ยสวยมา เข้ามา สวยครับมาขอ scatter หนึ่งตัวเพื่อเข้า free game มา ขอ scatter หนึ่งตัวเพื่อเข้า free game มา สวยครับผม bet ห้าบาทดูสิ อ่ะ สูตรสลับ bet ดูดิ จะไปจบยังไงนะ สวยครับห้าสิบห้าบาทแรกมา ปึ๊บ ยังยังยัง โอเคได้อยู่ยี่สิบเอ็ดมา สวยได้อยู่เก้าสิบบาทมา อืมไม่แย่นะ ไม่แย่นะไม่แย่นะ ไปฮะ สวย เจมา สวยสิบห้าบาท สิบมา ปึ้งโอเคมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมจังหวะนี้สองร้อยครับแดงเข้าจังหวะนี้เขียวเข้ามาทั้งม่วงด้วยแล้วก็น้ำเงินลงสิ เฮ้ยได้อยู่น้ำเงินช่องแรกหน่อย โอ้ย แต่เอาเรื่องนะหกร้อยกว่าบาท ไม่หกมันรวมมาด้วยนะสี่ร้อยเก้าสิบห้า โอเคครับตอนนี้ยอดรวมหกร้อยกว่าบาทคือ ได้เกินร้อยเปอร์ได้เกินร้อยเท่าของเบ็ดที่เล่นแล้วนะตอนนี้ สวยงามครับสองร้อย อ่า ปึ๊บ อื้อหือ ปึ๊บ สวย สิบมา ไม่ได้เหรอ สวยครับ มาอีกไหม โอเค โอเค ยังไม่ได้เหรอ เฮ้ย แต่ก็เบ็ดห้าตอนนี้ก็รวมๆแล้วก็ พันห้าแล้วนะ ไปครับ สวย เขียวมา โอ้เขียวไม่มาว่ะ อืม โอเคฮะพันสี่ พันสี่ก็ไม่แย่นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกนะ พอมันแบบเป็นเบ็ด ต่ำๆ แล้วก็ทุนที่มันน้อยหน่อย ก็อาจจะต้องแบบเราพลิกแพลงได้ไม่ค่อยเยอะนะ แต่พอแบบ เราเริ่มมีทุนขึ้นมาสักหน่อยเนี่ย มันพลิกแพลงอยากจะเพิ่ม bet ลด bet มันทำได้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะ โอเค ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม